มาดูสถานที่แล้วก็มาคุยนะครับกับทางบุคลากรนะครับกับทาง พ่อแม่พี่น้องนะฮะที่อยู่ในพื้นที่นะในส่วนตรงนี้ทุกท่านนะครับเพื่อจะได้ให้ทุกทุกทุกท่านเนี่ยเห็นภาพเดียวกันว่าในมิติของพระจอมเกล้าลาดกระบังที่เรามาช่วยขับเคลื่อนนะฮะวิทยาเขตที่ฉะเชิงเทราเนี่ยเรามีมุมมองความคิดอย่างไรจุดเริ่มต้นของความคิดก็มาจากการคุยกันมาก่อนในระดับหนึ่งนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่เราบอกว่าเป็นเราต้องการภาพโดยรวมของทาง ของทาง พาณิชย์นะครับกับทางฉะเชิงเทราเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าสจลมาแล้วเราเราเอาแต่ผลประโยชน์ของทางสจลอย่างเดียวไม่ได้คำนึงถึงคนในพื้นที่เนี่ยนะฮะมันมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าสิ่งต่างๆที่เรามาอยู่เนี่ยเราอยากเห็นว่าถ้าเรามาแล้วเราไปช่วยขับเคลื่อนให้ฉะเชิงเทราเนี่ยเกิดการเติบโตเกิดการขยายผลโดยเอาศักยภาพของเพื่อนบ้าน คือลาดกระบังนะพระจอมเกล้าลาดกระบังคือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเราใช้เวลาเดินทางไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เราก็น่าจะเอาสรรพกำลังของเราทั้งหมดเนี่ย มาช่วยในการผลักดัน ในวิทยาเขตฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับให้สามารถขับเคลื่อนให้ศักยภาพอะไรต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมาช่วยเติมเต็มนะฮะพื้นที่ตรงฉะเชิงเทราและส่วนทิศทางของวิทยาเขตฉะเชิงเทราในอนาคตนะครับก็ไม่มีใครรู้หรอกนะฮะในอนาคตอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้านะฮะวิทยาเขตนี้เนี่ยจะเป็นวิทยาเขตที่สวยที่สุดนะฮะเป็นวิทยาเขตที่ล้ำสมัยที่สุดนะฮะก็เป็นไปได้นะครับก็อยู่ที่อยู่ที่จุดเริ่มต้นนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดคิกออฟก็ว่าได้นะฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะกำหนดทิศทางนะครับภาพผังโดยรวมเนี่ยทางสจลลาดกระบังเนี่ย เราก็ได้เราก็ได้วางไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ทิศทางจะถูกใจหรือว่าจะมีการขับเคลื่อนอย่างไรต่อเนี่ยเราก็จากนี้ต่อไปนะฮะก็คงจะต้องมาขอความอนุเคราะห์ปรึกษาหารือกันในทิศทางต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับผมจะขออนุญาตแนะนำทีมนิดนึงนะครับในส่วนของทีมสถาบันนะฮะทางสจลวันนี้ก็มาทั้งรองอธิการนะฮะผู้ช่วยอธิการทั้งคณบดีนะครับแล้วก็ บุคลากรต่างๆนะฮะที่เข้ามาเพราะว่าเราเป็นทีมเดียวกันนะฮะจากลาดกระบังเนี่ยเวลามาถึงปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมกายภาพที่ลาดกระบังก็เริ่มเข้ามาปรับพื้นที่แล้วนะครับเราก็จะเริ่มมาขยับในมิติต่างๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะฮะเราให้ความสำคัญของของ สถานที่นะฮะของสิ่งต่างๆที่มีมาอยู่ก่อนแล้วมันเป็นคุณค่าทางจิตใจ การ honor การระลึกนึกถึงสิ่งที่เขามีคุณูปการมาก่อนแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามนะครับอนุรักษ์หรือสร้างอนุสรณ์สถานการมีที่มาของโรงเรียนผานิชนะฮะแล้วก็ผู้ที่มาบริจาคแต่ละคนเนี่ยทำให้มีวันนี้มาได้เนี่ยเพราะว่ามันมี story ต่างๆมานะครับเราก็จะพยายามนะฮะทำ story นี้ไว้วิทยาเขตฉะเชิงเทราเนี่ยก็ต้องอยู่คู่กับโรงเรียนวัดผานิตารามนะฮะก็คือจะจะพยายามทำแล้วก็จะมีห้องที่เก็บประวัติศาสตร์นะฮะต่างๆไว้นะครับนั่นก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจเพราะนี่มันคือคุณค่าของที่มาที่ไปของแต่ละที่นะครับครับก็จะขออนุญาตนะฮะให้ทางอาจารย์ทิติพันธ์นะครับช่วยแนะนำทีมงานของทางสตลก่อนนะครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ ขอบคุณครับท่านอธิการครับก็ท่านต่อไปนะครับก็จะเป็น คุณกฤษณะไทยณรงค์นะครับท่านเป็นตัวแทนกรรมการสภาสถาบันนะครับตอนนี้อยู่ฝั่งสจลนะครับพี่
มีสองฝั่งเลย
ครับขออนุญาตผม ผมเป็น นายกสมาคมศิษย์เก่า ของพระจอมเกล้าลาดกระบังของสถาบันคนปัจจุบันนะฮะ แล้วก็โดยตำแหน่งแล้วจะเป็นกรรมการสถาบันด้วยนะครับ ก็ได้รับมอบหมายตรงไปตรงมาคือจากพี่พี่ออสนะ พี่กิติพงศ์กิยารักษ์นะฮะก็เป็นคนแปดริ้วเหมือนกันนะครับ ให้มาช่วย ขับเคลื่อนนะครับร่วมกับท่านอธิการว่า ทำไงให้ วิทยาเขต ที่วัดผานิตารามเรานะครับ เป็นมหาลัย มหาลัยหนึ่ง ภายใต้การเริ่มต้น และช่วยเหลือของพระจอมเกล้าลาดกระบังนะ ให้เป็นมหาลัยที่ดีมหาลัยหนึ่งของพวกเรา นะแล้วก็ ของจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะยิ่งในเขต อี ซี นะครับ ก็ก่อนอื่นก็คงต้องขอบคุณนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับในแปดริ้วนะครับ รวมทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่งเพิ่งมานะฮะแล้วก็มาร่วมกันนะครับในการพัฒนา ให้ มหาลัยแห่งนี้นะครับเป็นมหาลัยของพวกเราซึ่งเป็น เจ้าภาพเป็นเป็น เป็น ตัวหลักในการขับเคลื่อนเพราะจริงๆตัวสถาบันการศึกษาเองก็มีระบบมีหลักสูตรมี ครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะแต่ถ้าท้องถิ่นไม่เอานะฮะไม่เห็นด้วย ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่เอาคนเก่งๆมาเรียนที่นี่นะฮะไม่เอา วิชาความรู้ที่จะไปเพิ่ม ให้ผลผลิตในแง่ของโรงงานอุตสาหกรรมในแง่ของบริษัทต่างๆในจังหวัดใกล้เคียงนะมหาลัยก็คือมหาลัยที่ไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเราเอ่อ เอาตรงก็คือว่าพวกเราคือเป็นลูกค้าของมหาลัยนะครับเราจะใช้มหาลัยยังไงนะฮะให้เกิดประโยชน์เพราะสถาบันศึกษาอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องเอ่อความใกล้ชิดในเรื่องของความรู้จักนะฮะก็จะมากกว่าที่อื่น ก็อยากจะฝากภา เอกชนนะฮะรวมทั้งราชการด้วยโดยเฉพาะโรงเรียนนะครับ ที่เราจะทำหลักสูตรโดยเฉพาะหลักสูตรเตรียมวิศวะเนี่ยนะฮะถ้า โรงเรียนนะฮะหรือว่า สถาบันการศึกษาในจังหวัดไม่เห็นความสำคัญนะครับ หลักสูตรก็ก็คือหลักสูตรนะฮะก็ก็เป็นไปได้แต่ว่าอาจจะไม่สำเร็จในระยะยาวนะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าจะสิบปียี่สิบปีข้างหน้าอย่างไรไม่รู้นะฮะแต่วันนี้พวกเรามีพวกท่านนะเป็นจุดเริ่มต้น จะทำไงให้แปดริ้วเรามีมหาลัยที่ดีสักมหาลัยหนึ่งนะครับเพื่อคนของชาวแปดริ้วรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเพื่อที่จะ เอาความรู้นี้เนี่ยมาพัฒนาทั้งด้านธุรกิจและก็ ความเป็น เด็กบ้านนอกนะฮะที่ใกล้ชิดกับการศึกษามากขึ้นนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับงั้นอยากฝากว่าถ้า มีเงินช่วยเรื่องเงินได้นะครับเพราะตอนนี้มหาลัยของลาดกระบังเราก็มี ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะนี่ที่ งบส่วนกลางหรืองบของมหาลัยเองก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ถ้าเราช่วยกันนะฮะ เพื่อที่จะให้ จุดเริ่มต้นนี้มันดีนะก็เรื่องเงินก็สำคัญนะส่วนเรื่องความร่วมมืออื่นๆก็อย่างที่บอกนะทำไงให้ พวกเราสนใจนะฮะแล้วก็กระจายข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อจะให้เกิด การเรียนการสอนเร็วขึ้นนะฮะรวมทั้งทำไงให้เกิดรายได้นะครับมากกว่ารายจ่ายมหาลัยก็อยู่ได้พัฒนาได้ ผมฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์กฤษณะนะครับ ต่อไปขอเชิญ
มีคนเนี้ยเจ้าภาพเลี้ยงเย็นนี้กฤษณะไทยมาหลายนะครับ
สตล ทุกท่านค่ะ แก้มนะคะรองศาสตราจารย์ดรภูรนันท์ค่ะ ก็เป็นรองอธิการฝ่ายแผนงานค่ะ
สวัสดีครับผมสุพจน์ศรีนินเป็นรองอธิการฝ่าย กายภาพและสิ่งแวดล้อมครับ
สวัสดีครับผมชุมพรบัวไถเป็นผู้ช่วยอธิการฝ่ายกายภาพและความปลอดภัยครับ
สวัสดีครับผมพงษ์นะครับอาจารย์สุรพงษ์สิริพงษ์ดีนะครับเป็นคณบดีวิทยาการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรมดูแลในเรื่องของหลักสูตรการทำ upskill และ reskill ครับ
บังเลยนะ
ผมสุทิน ชุติวิจิตรนะครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
อืม
ได้ยินไหมครับครับผม
โอ้ด็อกเตอร์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภูมิพันธ์สวัสดิ์ครับเป็นรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักวิจัยนวัตกรรมและอัจฉริยะนะครับพบว่าเดี๋ยวเราจะมีทั้งส่วนที่ไปช่วยตัวผังบทนะครับแล้วก็ส่วนที่ไปเชื่อมโยงกับหลักสูตร reskill upskill ด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะศาสตราจารย์ดรปริยพรตั้งคุณานันท์นะคะคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีค่ะส่วนตัวทำงานอยู่กับจังหวัดฉะเชิงเทราค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือ ว่าโรงเรียนแห่งสาธารณรัฐไทยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์น้องนะคะ รองศาสตราจารย์ ดรยุรพัฒน์อารีลบค่ะ รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ จะช่วยดูในเรื่องของ Reskill Upskill แล้วก็ Not Yet ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ผมอาจารย์น้ำนะครับ เป็นรองเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิติพันธ์เตตการนะครับ ก็เป็นรองอธิการกิจการนักศึกษานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทีมผู้บริหารของทางทางสจลนะครับ ที่เราเข้ามาคุยกับทุกๆคนในวันนี้นะครับ ก็ขอเชิญทางพี่รัฐ นิดนึงครับในทีมชุมชนนะครับ
ครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมเองวันนี้ก็มาในนามของมูลนิธิฉะเชิงเทราเพื่อการพัฒนานะครับ โครงการนี้เริ่มต้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับเนื่องจากท่าน หลวงพ่ออุเทนนะครับได้ มีการ พูดคุยกับทางประธานมูลนิธินะครับคือ ท่านรองท่านศาสตราจารย์พิเศษดรกิติพงศ์ปิยรักษ์นะครับซึ่งเป็นประธานมูลนิธิ ก็ได้คุยกันว่าได้ ท่านได้ปรารภว่าโรงเรียนผานิพิทยาเนี่ยมีเด็กนักเรียนเหลือสิบกว่าคน โรงเรียนก็ จะเป็นโรงเรียนร้างนะครับเนื่องจากว่าอยู่ใกล้ตัวเมืองเด็กก็ไปเรียนในในในตัวเมืองหมดก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไง ทาง ท่านกิติพงศ์เนี่ยก็ได้เป็นนายกสภาของสจลนะครับก็คือจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ในในในอีกตำแหน่งหนึ่งท่านก็ได้ไปเชิญคณะวิศวะมาเพื่อจะจัดเตรียมทำโรงเรียนเตรียมวิศวะที่โรงเรียนพาณิชย์นะครับ เราก็ได้ทำไประยะหนึ่งนะครับก็มีปัญหาอุปสรรคเพราะว่ามันเป็นคนละหน่วยงานโรงเรียนนี้ขึ้นกับกระทรวงศึกษาธิการส่วนมหาลัยนี้ขึ้นกับทางอุดมศึกษา ก็มีปัญหาและอุปสรรคก็เลยได้มาคุยปรึกษาหารือกันว่าอย่างนั้นเนี่ยก็เอาโครงการนี้ให้ทางสจลไปทำทั้งหมดเลยดีไหมนะครับทางท่านอธิการก็ได้ กรุณารับ โครงการไปไว้อยู่ในสจลก็ ขั้นตอนที่มันเนิ่นนานมาสองปีเพราะว่ามันจะต้องทำเรื่องปิดโรงเรียนและโอนย้ายสถานที่อะไรต่างๆก็เพิ่งสำเร็จเมื่อเดือนที่แล้วโดยการได้รับมอบสถานที่จากกรมธนารักษ์เพราะกรมธนารักษ์ต้องรับคืนจากกระทรวงศึกษาไปก่อนนะก็ได้เซ็นสัญญาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนั้น นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ที่ความเป็นมาแบบนี้นะครับนั้นต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเป็นการคิกออฟแล้วนะครับนั้นก็โครงการต่างๆก็ทางสจลก็จะรับไปดำเนินการนะครับ ผมก็มีพอมีคร่าวๆให้ทราบตามนี้ครับ
ก็ จะรบกวนทางชุมชนพี่หยดช่วย แนะนำตัวกับทีมที่ ฉะเชิงเทราหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมประโยชน์โสรกิจนะครับในนามของคณะทำงานในการจัดตั้งวิทยาเขต เอ่อวันนี้เราได้รับเกียรติเชิญจากท่านผู้มีเกียรติในจังหวัดฉะเชิงเทราหลายภาคส่วนนะครับเอ่อส่วนแรกก็คือทางอบจนะนำโดยท่านมติชนชูทับทิมนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แล้วก็ทีมสจนะครับคือว่าที่ร้อยโท ร้อยโทสมศักดิ์ลุหาตะนะครับ ท่านสุรัตน์จรกันนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านก่อพัฒน์ไพศาลเจริญนะครับ แล้วก็ เราได้เชิญในส่วนของโรงเรียนมัธยมที่ มีชื่อเสียงในจังหวัดฉะเชิงเทราและมีศักยภาพมากที่สุดก็คือ หลายโรงเรียนนะครับก็ ส่วนแรกก็ขออนุญาตแนะนำโรงเรียนเบญจมาศราชสังสฤษดิ์ครับ ทีมโรงเรียนเบญจมาศครับเชิญเลยครับ โรงเรียนด่านดวงดีครับนำโดยท่านผอ.สุวิชาครับ โรงเรียนพนมยูครับนำโดยท่านชำนาญสถานศึกษานะครับพอท่านผอ.ด้านหลวงมาครับ เอ่อไม่ทราบโรงเรียน เป็นสองมาไหมครับ นะครับนะครับโรงเรียนเบญจมาศราชศึกษานะครับซึ่งเข้าร่วมโครงการกับเขตวิศวะของลาดกระบังอยู่แล้วนะครับ เอ่อไม่ทราบโรงเรียนสุนทรมาไหมครับ ไม่มาก็คงมีเท่านี้ครับในส่วนของฉะเชิงเทราครับขอบคุณครับ อ๋อโทษครับ เอ่อในส่วนของภาคเอกชนนะครับก็คือ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราครับนำโดยนายสุการโสเรศกิจครับแล้วก็ทีมงาน เอ่อ หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับเชิญครับ ทีมนะหลายท่านเลยครับ ไม่ทราบมีตกหล่นไหมครับถ้ามีตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะครับมีนะครับแต่ภาคประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดฉะเชิงเทราคือตำบลบางกูดนะครับผมว่าเรามากันครับข้างก็คือโดยเฉพาะท่านนายกองค์การบริหารองค์การ ส่วนตำบลบางกูดนะครับ แล้วก็กำนันโชคด้วยครับเชิญ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็ เป็นรู้สึกว่า ตื้นตันนะครับอบอุ่นมากเลยนะครับทีมฉะเชิงเทรานะครับก็ก็ ลำดับต่อไปก็อยากจะเป็นการนำเสนอให้เห็นนะครับว่า ว่าภาพของที่สจลเตรียมการเอาไว้เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้าง